ยังอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีไปดูเรื่องความคืบหน้าของการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกกันบ้างนะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ร่วมประชุมออนไลน์กับคณะกรรมการบริหารการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานีจากส่วนกลาง เพื่อติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินงานค่ะ ที่ห้องประชุมคำชะโนดชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายณัฐพลวิถีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำคณะกรรมการบริหารการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานีปี 2569 ร่วมประชุมออนไลน์กับทางส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคค่ะ โดยมีนายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานการประชุมนะคะ ซึ่งก็มีคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมด้วยค่ะ
โดยที่ประชุมค่ะได้ชี้แจงความคืบหน้าการขอโอนลิขสิทธิ์การจัดงานจากจังหวัดอุดรธานีให้กรมวิชาการเกษตร การเตรียมส่งมอบพื้นที่ชุ่มน้ำหนองแด สถานที่จัดงานเพื่อให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินงานด้านโครงสร้างภูมิสถาปัตย์และสิ่งก่อสร้าง การกันเงินงบประมาณโครงการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานี พ.ศ. 2569 การเตรียมความพร้อม Site Inspection การหารือแนวทางการจัดซื้อจัดจ้างโครงการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้งานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานี พ.ศ. 2569 ประจำปี พ.ศ. 2567 การดำเนินค่ะโดยการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง งานก่อสร้างและภูมิสถาปัตย์โครงการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานี พ.ศ. 2569 รวมทั้งร่วมกันนะคะพิจารณาประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
จังหวัดอุดรธานีนะคะได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลก 2569 ค่ะ ซึ่งก็มีกำหนดการในระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 2569 ถึง 14 มีนาคม 2570 นะคะ สาระสำคัญของการประชุมครั้งนี้ค่ะ ส่วนหนึ่งก็คือที่ประชุมเนี่ยได้เสนอให้ทำเรื่องเสนอคณะกรรมการพืชสวนระหว่างประเทศหรือทาง AIPH นะคะ ขอเลื่อนการจัดงานค่ะออกไปจากเดิมคือในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2569 เนี่ยเป็นวันที่ 1 พฤศจิกายน 2570 ค่ะ ก็ต้องติดตามกันต่อนะคะว่าเลื่อนจริงไหมหรือไม่เลื่อนหรือว่าทันอะไรยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปทางเราก็จะนำเสนอความคืบหน้าเป็นระยะค่ะ
ค่ะ